เอาล่ะ ปิดท้ายตระเวนข่าววันนี้นะคะ จะพาไปดูผลประกวดนางสาวถิ่นไทยงามที่จังหวัดเชียงรายนะคะ สวยงามขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ผมชอบดูมากเลยนะ
นี่นี่มงกุฎพี่โก้ชอบมาก สำหรับการประกวดนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เพื่อคัดเลือกสาวงาม เป็นทูตประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย ครั้งนี้มีสาวงาม ยี่สิบสาม คนผ่านการคัดเลือกค่ะ ผลปรากฏก็คือน้องคนนี้นางสาวชุติมนต์บุตรดี หรือว่าน้องรายหมายเลขสิบ อายุ ยี่สิบ ปี เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ได้เป็นนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ คว้ามงกุฎเพชรเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ส่วนรองอันดับหนึ่งคือนางสาวมาลินีบุญอ่อนอายุ ยี่สิบ ปี นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ และเธอคนนี้ยังครองตำแหน่งขวัญใจสื่อมวลชนอีกตำแหน่งด้วยนะคะ สาวงามที่ได้ตำแหน่งทุกคนจะต้องทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ
สวยๆนะฮะ ได้ดูกันปิดท้ายตะเวนข่าวในค่ำคืนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ